Плюс, чекаю.
กระทรวงกลาโหมยูเครนเผยภาพกำลังพลใช้ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องไฮมาร์สโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซีย หลังจากสหรัฐทยอยจัดส่งให้เมื่อปลายเดือนที่แล้ว โดยสหรัฐเตรียมจัดส่งระบบไฮมาร์สให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวอีก สี่ ชุด ทำให้จำนวนระบบไฮมาร์สที่ได้รับจากสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น สิบหก ชุด ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยว่าการจัดส่งอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนบีบให้รัสเซียต้องขยายแนวรบเพื่อไม่ให้พื้นที่ยึดครองตกอยู่ในอันตราย
Сейчас география другая. Это далеко не только ДНР, ЛНР, это еще и Херсонская область, Запорожская область и ряд других территорий. И этот процесс продолжается, причем продолжается последовательно и настойчиво. В нынешней ситуации никакого смысла это не имеет. Вчера
การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียชี้ว่าเป้าหมายทางภูมิศาสตร์ไม่ได้จำกัดเฉพาะภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครนเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงเคอร์ซอน ซาปอริเซีย และพื้นที่อื่นๆ หลังจากพื้นที่บางส่วนของเคอร์ซอนและซาปอริเซียตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซีย การขยายขอบเขตการสู้รบถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญหลังจากรัสเซียเคยปรับเปลี่ยนเป้าหมายการทำสงครามมาแล้ว เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมารัสเซียประกาศทำสงครามระยะที่สองเพื่อปลดปล่อยภูมิภาคดอนบาสให้เป็นอิสระ เนื่องจากการเคลื่อนกำลังพลบุกยูเครนในช่วงแรกเผชิญแรงต้านอย่างหนัก ทำให้รัสเซียไม่สามารถยึดครองกรุงเคียฟได้สำเร็จ
Today, including from downgraded intelligence that we're able to share with you
ความเคลื่อนไหวของ รัสเซียเกิด ขึ้นเพียงหนึ่งวัน
about how Russia is
หลังจาก โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติ
laying the groundwork to annex Ukrainian.
สหรัฐ เปิดเผยรายงานข่าวกรองว่ารัสเซียกำลังวางแผนผนวกดินแดนอื่นๆของยูเครนโดยใช้วิธีเดียวกับการผนวกคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี สองพันสิบสี่
That, that is occupying an enormous amount of the conversation here.
ขณะที่หัวหน้าหน่วยสืบราชการ ลับอังกฤษหรือ
You'll find universities it's absolutely wonderful to see
เอ็ม ไอ ซิก ซ์ ประเมินว่ารัสเซียกำลังอ่อนแรง
uh, a gentleman over there, uh, Joe Nye, who I was a teaching assistant for in
และยิ่งยูเครน ได้รับอาวุธ พิสัยไกลจากสหรัฐและชาติตะวันตกมากเท่าไหร่
nineteen eighty-six. Uh, so it's lovely.
ยิ่งผลักให้รัสเซีย
What were Putin's war aims?
เป็นฝ่ายเสีย เปรียบมากขึ้นเท่านั้น
And I can think of three principal ones. And I think they're about to run out of steam. I think our assessment is that the Russians will increasingly find it difficult to supply manpower, materiel over the next few weeks. Mm-hmm. They will have to pause in some way. Uh, and that will give the Ukrainians opportunities to strike back.
ท่ามกลางการต่อสู้อย่างดุเดือดในภาคตะวันออกของยูเครน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเดินทางเยือนอิหร่านเมื่อวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคม เพื่อแสวงหาพันธมิตรในภูมิภาคตะวันออกกลาง ถือเป็นการเดินทางออกนอกเขตอดีตสหภาพโซเวียตครั้งแรก นับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเปิดฉากขึ้น เป้าหมายหลักของการเดินทางเยือนคือการประชุมสุดยอดสามฝ่ายร่วมกับอิหร่านและตุรกีเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในซีเรียที่จัดขึ้นเป็น
معتقد است پرقدرت ارتش این کشور در محل که بر وخامت
ประจำทุกปี เนื่องจากทั้งสามประเทศเป็นผู้ค้ำประกันกระบวนการเจรจาว่าด้วยสงครามกลางเมืองในซีเรียนับ
حضور نامشروع نیروهای Механизмасы bu defa
ตั้งแต่ปี
آستانه به عنوان چارچوب موفق در
สองพันสิบเจ็ดเป็นต้น มา
Выражено удовлетворение состоявшейся тринадцатого
แต่การเดินทางเยือนท่ามกลางสงครามยูเครนและมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก
و بدون مداخله معتقد است
ทำให้โลกจับตา มองผลการหารืออย่างใกล้ชิด
تنها راه حل بحران سوریه.
อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านเรียกร้องให้เตหะรานและมอสโกยกระดับความร่วมมือในระยะยาวและระมัดระวังการฉ้อฉลของชาติตะวันตก นอกจากนี้ยังแนะนำให้ประเทศต่างๆหันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการค้าขายเพื่อลดบทบาทสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจากเวทีการค้าโลก ส่วนปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเป็นเพราะรัสเซียไม่มีทางเลือก ถ้ารัสเซียไม่เป็นฝ่ายเริ่ม ท้ายที่สุดชาติตะวันตกจะเป็นฝ่ายเริ่มอยู่ดี ตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมาอิหร่านไม่ประณามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย และกล่าวโทษนาโต้ว่าเป็นต้นตอความขัดแย้ง แม้ว่าจะแสดงจุดยืนต่อต้านการทำสงคราม และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาแก้ปัญหาข้อพิพาทบนโต๊ะเจรจาก็ตาม สำนักข่าวหลายแห่งอ้างว่ารัสเซียอาจทำข้อตกลงซื้อโดรนติดอาวุธหลายร้อยลำจากอิหร่าน เพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้กับยูเครน เงินก้อนนี้น่าจะช่วยทดแทนรายได้ของอิหร่านจากการส่งออกน้ำมันดิบให้จีนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากจีนหันไปนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซีย หลังจากโรงกลั่นของจีนสามารถซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้ในราคาถูกลง โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุว่าการเดินทางเยือนอิหร่านของปูตินชี้ให้เห็นว่ารัสเซียกำลังถูกโดดเดี่ยวจากเวทีการเมืองโลก
It shows the degree to which Mister Putin and Russia are increasingly isolated. Now they have to turn to Iran for help.
ในช่วงเวลาที่ผู้นำรัสเซียเร่งเครื่องกระชับความร่วมมือกับอิหร่าน โอเลนาเซเลนสกาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนเดินทางเยือนสหรัฐ และเข้าพบประธานาธิบดีโจไบเดนและจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่ทำเนียบขาว นอกจากนี้ยังเดินสายพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐอีกหลายคน เซเลนสกากล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าสมาชิกสภาคองเกรสและร้องขอระบบป้องกันภัยทางอากาศสำหรับป้องกันตัวจากการรุกรานของรัสเซีย
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю.
Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими. Я прошу у вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, щоб вони не руйнували дитячі кімнати.
นับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สหรัฐให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่ยูเครนไปแล้วไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ แต่การเดินหน้าสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้ง และทำให้สงครามยังไม่มีแนวโน้มจะจบลงง่ายๆ